หลังจากที่ผมได้โพสต์คลิปที่แล้วเพื่ออัปเดตเรื่องคดีบิ๊กโจ๊กที่ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนพัวพันกับพนันออนไลน์ BNK นั้นก็มีคอมเมนต์เข้ามามากมายพร้อมกับมีคำถามที่บางท่านสงสัยผมเลยจะขอไขข้อข้องใจเหล่านั้นผ่านคลิปนี้พร้อมหลักฐานยืนยันว่าสิ่งที่ผมนำเสนอเป็นความจริงและเชื่อถือได้ครับ หลายท่านสงสัยว่าถึงปปช.ลงมติว่าบิ๊กโจ๊กไม่ผิดแต่บิ๊กโจ๊กก็ไม่น่ารอดเพราะยังมีคดีฟอกเงินที่ปปง.คืออย่างนี้ครับสาเหตุที่ปปช.ไม่รับเรื่องบิ๊กโจ๊กไว้ไต่สวนและอาจจะลงมติว่าบิ๊กโจ๊กไม่ผิดเร็วๆนี้ก็เป็นเพราะว่าไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะเอาผิดบิ๊กโจ๊กแล้วถ้าเป็นเช่นนั้นปปง.จะไปเอาหลักฐานที่ไหนมาเอาผิดบิ๊กโจ๊กล่ะครับในเมื่อมันเป็นเรื่องเดียวกันคดีเดียวกันดังนั้นเลยสรุปได้ว่าถ้าบิ๊กโจ๊กรอดคดีปปช.ก็น่าจะรอดคดีฟอกเงินด้วยเช่นกันครับ จริงๆ แล้วปปง.มีอำนาจในการจับกุมผู้กระทำความผิดฐานฟอกเงินด้วยตัวเองไม่จำเป็นต้องแจ้งความให้เสียเวลาเลยครับเลยไม่แน่ใจว่าเพราะเหตุใดปปง.ถึงได้เข้าแจ้งความบิ๊กโจ๊กข้อหาฟอกเงินเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้แทนที่จะดำเนินการจับบิ๊กโจ๊กมาดำเนินคดีตั้งแต่ปีที่แล้วเหตุผลก็น่าจะเป็นเพราะหลักฐานไม่เพียงพอครับปปง.ก็เลยไม่สามารถจับบิ๊กโจ๊กมาดำเนินคดีได้แต่ที่ไปแจ้งความพร้อมกับออกสื่อนั้นก็น่าจะหวังผลเพื่อทำให้บิ๊กโจ๊กเสื่อมเสียชื่อเสียงซึ่งนักกฎหมายผู้ทรงคุณวุฒิคุณไพศาลพืชมงคลก็ได้ออกมายืนยันข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ดังนี้ครับ
หลังสุดเนี่ยปปงไปแจ้งความผมก็แปลกใจนะครับ ถ้ามีความผิดเรื่องเกี่ยวกับการฟอกเงินเนี่ยอยู่ในอำนาจปปงดำเนินการอยู่แล้วปปงจะต้องไปแจ้งความทำไม และถ้าคุณไปแจ้งความนี่นะครับแล้วคุณมาโพลธนาไอ้คนเขาอย่างนี้เขาเสียหายนะครับ เป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทได้และถ้าเป็นเจ้าพนักงานเนี่ยมีความผิดฐานเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบได้ด้วยนะครับ แต่มันน่าแปลกใจว่าทำไมต้องออกมาเป็นข่าว ซึ่งมันคล้ายกับว่าไอ้คดีก็ว่าไปนะครับแต่ว่ามีการที่จะดิสเครดิตกันไปเรื่อยๆเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งอันนี้อย่าคิดว่าเป็นผลดีเสมอไปนะครับประชาชนเขามองอยู่ วันนี้ไม่เห็นแหละครับบิ๊กโจ๊กโดนกล่าวหาไม่รู้กี่เรื่องเนี่ย
อืมอืม
แทนที่คนจะกระทืบทำแกเนี่ยกลับมีคนอยากย้ายแกกลับเข้าไปมีอำนาจในบ้านเมืองใหม่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ นั่นก็แสดงให้เห็นว่า บ้านเมืองนี้มันก็ยังมีความยุติธรรมอยู่ประชาชนเขาดูอยู่นะครับ
และนี่เป็นเอกสารที่อยู่ในเว็บไซต์ของปปง.ยืนยันว่ากฎหมายให้อำนาจเจ้าหน้าที่ปปง.ในการจับกุมผู้กระทำความผิดฐานฟอกเงินครับ อีกเรื่องที่มีคอมเมนต์ถามเข้ามาคือทำไมบิ๊กต่อถึงได้กลายเป็นผู้ต้องหาผมขออ้างอิงข้อมูลจากรายการเจาะลึกทั่วไทยโดยคุณหมาแก่ดนัยเอกมหาสวัสดิ์ซึ่งมีใจความดังต่อไปนี้ครับ
ทันทีที่คณะกรรมการปปช
รับเรื่อง
มีมติรับเรื่องไว้พิจารณาและดำเนินการไต่สวนข้อเท็จจริง เท่ากับบิ๊กต่อตกเป็นผู้ต้องหา